โอ้เล่นขี้ตมครับ ช็อตนี้พี่น้อง พี่โชเฟอร์คนนี้นี่ ฝีมือครับ ทำงานอยู่กับบริษัทนี้ตลอดเลยครับผม คนไหนที่ทำงานอยู่ที่เดียวตลอดนะครับที่เดียวตลอดเนี่ย มันบ่งบอกถึง ถึงนิสัยครับนิสัยด้วยนะครับผมนิสัยด้วยเถ้าแก่ด้วยครับ คนขับ ที่ขับอยู่กับเถ้าแก่เดียว ตลอดนะครับมีเหตุผลสองอย่างนะครับก็คือ คนขับนั้นคนนั้นเป็นคนที่ดีครับแล้วก็เถ้าแก่เป็นคนที่ดีครับเป็น เถ้าแก่ที่สามารถ ดูแลลูกน้องได้นะครับ support ลูกน้องได้ดีครับ เขาถึงได้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ คนขับ ก็ต้องเป็นคนที่ดีด้วยครับ พวกที่ชอบเปลี่ยน ร้อยเถ้าแก่นั่น ก็ไม่เสมอไปนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับผม บางทีเขาอาจจะไปเจอเถ้าแก่ที่ที่ไม่ดีครับผมเถ้าแก่ที่ ที่ไม่ support ลูกน้องดีครับ แต่ว่าพูดถึง ในวงการรถแมคโครนี่ครับ ที่เป็นเถ้าแก่อยู่กับบ้านนะครับที่เป็นเถ้าแก่อยู่กับบ้านอยู่กับ เถ้าแก่ธรรมดาครับผมส่วนมากจะดูแลลูกน้องดีครับ โดยเฉพาะถ้าเจอลูกน้องที่ดีๆนี่ เขาไม่อยากให้เขาไม่อยากให้ไปไหนครับเถ้าแก่เขาก็จะ ทำทุกวิธีทำทุกวิธีทางครับที่จะให้ลูกน้องได้อยู่ด้วยนะครับ รักษาเอาไว้ แบบ สุดๆนะครับผม แต่ว่าบางครั้งก็ ลูกน้องเนี่ยครับ โชเฟอร์บางคนก็เรียกร้องเกินไปครับเถ้าแก่ ดูแลไม่ไหวครับ ก็แยกย้ายเลิกลากันไปครับ มันก็เหมือนกับ ผัวเมียล่ะครับพี่น้องกันกับผัวเมียล่ะ บางครั้งก็ ไปกันบ่ได้ครับ ไปหน้าแล้งครับผมหน้าแล้งนี่จะมีการ ตลาด หา โชเฟอร์ขับที่มีฝีมือดีๆนี่จะไม่ค่อยมีครับก็เลย มีการ หาตัวกันยากนะครับพอหาตัวยากแล้วทีนี้ก็ส่วนมากก็ฝีมือดีๆหน่อยนะครับฝีมือดีๆหน่อยก็ ก็จะมีการเล่นตัวกันนิดนึงครับ พอทีนี้ บางคนก็ข้อเสนอครับข้อเสนอบอกว่าต้องเบิกเงินก่อนต้องนั่นต้องนี่ก่อนอย่างนี้ครับผม ทำให้ โชเฟอร์นี่หลงเอ่อทำให้เถ้าแก่นี่หลงเชื่อครับหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินให้ บางทีไม่มาครับทีนี้โอนให้แล้วไม่มา ตามที่ตามที่ เอ่อบอกเอาไว้ครับ ไม่มาทำงานครับทีนี้ เถ้าแก่หลายคนครับโดนครับโดนหลอกครับ แต่ก็มีบางคนครับที่ เป็นโชเฟอร์นะครับโทรมาหาซุปเปอร์ยาว บอกนะครับว่าไปอยู่กับ ทำงานอยู่กับ บริษัทโน้นบริษัทนี้ทำงานอยู่กับ เถ้าแก่นั้นเถ้าแก่นี้ไม่ได้เงินครับ อืม ไม่ได้เงินครับ บางทีก็ อาจจะไปถูกกับจังหวะที่เถ้าแก่กำลังจะ โดนยึดรถครับ <laughs> หรือไม่ก็กำลังจะหมดครับกำลังจะ นั่นนะ โดยทั่วไปแล้วนะครับเถ้าแก่รถแมคโครเรานี่ถ้าเขาทำงานอยู่ครับ ถ้าเขาทำงานอยู่ตราบใดที่ยังมีงานอยู่นะครับ ไม่มีทางครับที่จะไม่จ่ายลูกน้องนะครับยกเว้นจะจะไม่จะโดนไล่ออกครับลูกน้องคนนั้นจะโดนไล่ออกเพราะว่าไปทำอะไรผิดนะครับ เป็นแบบนั้นครับผม เพราะว่าเขา ต้องการครับต้องการกำลังพลครับหรือว่าต้องการ ต้องการโชเฟอร์ ทำงานให้เขาอยู่ครับ คนไหนที่ทำอยู่กับ เถ้าแก่นั้นเถ้าแก่เดียว เป็นระยะเวลายาวๆนานๆนี่ แสดงว่าดีครับพี่น้องแสดงว่าเถ้าแก่นั้นดีแล้วก็ โชเฟอร์คนนั้นก็ดีนำครับ ส่วนมากครับผมผมเห็นนะอันนี้ผมเห็นนะครับ คนที่อ่า โชเฟอร์ขับรถแมคโครนี่ครับที่นิสัยดีๆนี่ครับที่นิสัยดีๆที่นิสัยดีๆขับรถดี นิสัยดี รับผิดชอบการงานดีๆนี่ครับ อ่า เขาจะเป็นลูกน้องอยู่ไม่ตลอดชีวิตครับ ไม่ตลอดชีวิตนะ เออบางคนก็อาจจะ เออ มีปัญหาเรื่องการใช้จ่าย ที่เยอะมากก็โอเคครับ ก็ขับรถตลอดชีวิตนะครับ แต่บางคนนะครับ เขาก็ พัฒนาตัว ขึ้นไปนะครับ กลายเป็น เจ้าของรถเองนะครับผม กลายเป็นเจ้าของรถเอง พัฒนาตัวกลายเป็นเจ้าของ เป็นเถ้าแก่เองครับ แล้วก็มีบางคนครับผมที่ จากที่เคยเป็นเถ้าแก่นะครับ <laughs> เถ้าแก่รถแมคโครครับ ก็ขายรถแมคโครออกเบิดนะครับ มากลายเป็นคนขับแมคโครก็มีคือกันครับพี่น้อง วงการนี้มัน มันมีเยอะครับ มันมีหลายรูปแบบครับ มัน โอ้ ยิ่งดูยิ่งชอบครับรุ่นนี้ มักคักแล้วล่ะ ซุปเปอร์ยาวนี่ ถ้ามีโอกาสครับ ถ้าในสมัยต่อไปนี้นะครับ งานดี งานเยอะเงินดีครับ มีงานออกมา ให้ทำนะครับ พัฒนาของเรานี่ นี่ครับ ผมตั้งเป้าไว้เลยนี่ ผมอยากได้รถที่มีขนาดแบบนี้ครับ เขาเป็นโกโก้ก็ เป็นรุ่น สองหกศูนย์ ครับ เนี่ย สองร้อยกว่านี่ครับ ไซส์นี้ครับ ผมจะเอามาทำงานแบบนี้แหละครับ หาเทรลเลอร์ สิบสอง ล้อ เออ หาเทรลเลอร์หางปลาครับ ที่ไปหาเทรลเลอร์ low bed ครับ ที่กว้างๆครับ อ่า เอาไว้จะขั้นหนึ่งครับพี่น้อง ก็มี สิบสอง ล้อเอาไว้สำหรับ ย้ายระยะสั้นครับ ไว้จะขั้นหนึ่ง เนี่ย ผมว่าคุ้มค่าครับ ทำงาน ขุดสระพวกสระพัฒนาที่ดินเนี่ยครับ รถนะครับ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่นะครับ โชเฟอร์นะครับผม คนขับนี่ก็ได้เท่าเดิมนะ จ้างราคาเท่าเดิมนะครับ คนขับ วันละเท่าเดิมครับ เดือนละเท่าเดิมกับคันเล็กนะครับ แล้วที่ที่นี่เนี่ย การทำงานที่ แปด ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แต่ว่างานมันจะได้เยอะกว่าครับ งานจะได้เยอะกว่า ในราคาจ้างที่เท่าเดิมครับ ส่วนราคาน้ำมันเนี่ย ผมมองแล้วว่ามัน อันนี้ผมผมแค่สันนิษฐานนะครับผมก็ไม่เคยใช้เนาะผมก็ไม่รู้ครับ แต่เท่าที่ดูโชเฟอร์แกบอกนี่ก็ ถือว่าไม่ ไม่เกินกันเยอะครับกับ รถ สองร้อยครับ กับรถสองร้อยแต่ว่างานเนี่ยผมมองแล้วได้เยอะกว่ากันมากเลยครับมากๆเลย สมมติว่ารถสองร้อยทำงานแปดชั่วโมงคันนี้ก็จะทำ ห้าชั่วโมงครับ อืม โอ้ หินครับข้างล่าง กีใหญ่ดีครับ เอา ไปติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ